ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวพัฒนาซองสุวรรณและเลขเด่นประจำวันจะเอามาลงเป็นคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ตามด้วยของ เพื่อนๆว่าจะเป็นของผู้ใดแน่พ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณเข้าไปเต็มเต็มสามสามเนาะค่ะเนาะมีซองสุวรรณเข้าไปผู้เดียวเจ็ดเสี้ยนดัง เจ็ดเสี้ยนดังซองสุวรรณไปผู้เดียวแล้วก็ยังมี เอฟ ซี คนดีที่น่ารักที่บอกว่ายังตามซองสุวรรณได้อยู่มาดามพะนะ ของเพิ่นเขาถึงลาวพัฒเออลาวพัฒนาแล้วก็ ลาวสามิเอเอแล้วกันฮานอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฮานอยเพิ่นแตกสามตัวซองสุวรรณเนาะ อ่ะกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่าหลุดมาหลายงวดแล้วพ่อแม่พี่น้องหลุดมาหลายงวดแล้วเพิ่งจะมาเข้าเนาะ ก็เลยดีใจน้ำเพิ่น อันซองสุวรรณนี่ก็เข้ามาติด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 แล้วก็มาหยุดแบบกระจุยไปเลย แต่เลขเด่นประจำวันถือว่ายังผ่านยังปังมีงวดที่ผ่านมาหลุดกระจุยคือมื้อคืนเนาะ แต่ เอฟ ซี ยังต้องการอยู่ หลุดคักหลุดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องค่ะ งวดก่อนเข่าอยู่ได้ค่ะ งวดก่อนเข่าแล้วก็เลขหลักหน่วยหลักสิบเนาะ เอฟ ซี ในกลุ่ม เพิ่นเอาเข้ามาให้เบิ่งเนาะ หลักหน่วยหลักสิบเมื่อวานไปอยู่เด้อค่ะหลักสิบเป็นสามเนาะแต่หลักสิบมาเป็นหลักหน่วยคือศูนย์มาถึง อันหลักร้อยและหลักหน่วย หลักหน่วยไม่ทำงานหมู่บ้านหลักสิบทำงานหลักเดียวเลยบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องค่ะต้องกราบขอโทษขออภัย กราบขอโทษขออภัย แล้ว เอฟ ซี ในกลุ่ม เพิ่นแคปเอาตัวนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าสั่งบ่มาให้งวดนี้แถมมาดามเพิ่นนะเขาฮอดสองศูนย์เขาฮอดสามสามได้ว่าซั่น เนาะเอาเสียจังใดล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่มีผู้ฮู้จักแต่ว่า เอฟ ซี คนดีที่น่ารักเพิ่นก็จำได้หมดว่าให้ตัวใดแล้วเพิ่นก็แคปมาให้เบิ่งเสียดายเพิ่นว่าสั่งบ่มาเป็นงวดนี้แท้ว่าซั่น สามสามกับสองศูนย์พ่อแม่พี่น้องเลขเด่นประจำวันหลักหน่วยและหลักสิบแต่ว่ามื้อนี้สิให้หลัก หลักหน่วยก่อนเด้อ เอาบ่ของมาดามพ่อแม่พี่น้อง ของมาดามขาดกระจุยรุดกระจาย ขาดกระจุยรุดกระจายไข่แตกยังบ่เศร้าเลยเพราะว่าแห้งไข่ตื้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิได้กินยาพาราแล้วมื้อนี้ แห้งไข่ตื้มเลขบ่เข้านอนดินนอนควางบาดนี้นอนบ่ได้กินบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องโอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยรุดคักรุดแน่รุดแม้กระทั่งตัวรูดแม่ให้สี่สี่ออกสามสามพะนะ สร้างเป็นบ่ เอาบ่พ่อแม่พี่น้องเอาคือเก่าแล้วเนาะมาดามสิลงให้ในช็อตนี้ล่ะ เอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าเขามาสามงวดติดๆมาดามภาวนาว่างวดที่สี่ให้เขานี่เด้อคุณดารามาดามถ้าเพิ่นไปปลดหนี้ปลดสินแน่พะนะ บ่แม่นเป็นหนี้เป็นสินหลายก็เก่าบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยมาดามก็เป็นคือกัน <laughs> เจ้าสิมาหัวอยู่นี่บ่ว่าติข่อยแล้วได้ยินเสียงหัวเจ้าเขาก็อยากแกล้งค้อนไปพุ่นเด้มาดามติเครียดแฮงเครียดแฮงเครียดหลายบ่ว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องผู้ลางคนเพิ่งเข้ามาเห็นแหม เข้ามาเห็นว่าสิขอปลดหนี้ปลดสินนำเด้อมาดามพะนะ เป็นหลายก็เก่าว่าซั่นมาดามเอ้ยเฮ็ดจังใดบาดนี้ว่าซั่น เจ้าสิแก้ไขแบบใดพะนะมาสร้างว่าแท้ มาสร้างว่าแท้ว่าสิได้อันคันเข้างวดนี้ว่าสิอันจ้างเลขาส่วนตัวมานับเงินซอย <laughs> เป็นน้ำคำนี่บ่ฮือพ่อแม่พี่น้องเป็นน้ำคำนี่บ่ว่าสิจ้างเลขา มาใบบริหารการบัญชีให้พะนะขาดปุดบัดนึงอ้าวเจ้าคือเว้าโดนแท้มาดามติบ่เว้าโดนจังได๋กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อยากให้หลุดจักเม็ดแต่มันก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างคือมาดามวานนั่นล่ะเนาะมาดามก็มั่นใจคักเด้ จัดหมดเด้อนี่ จัดหมดเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยบ่ฮู้สิเว้าคำว่าจังใดล่ะอ้าว สิว่าจังใดก็ว่ากันล่ะพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยได้คำเดียวนี่ล่ะคำที่สุภาพที่สุดกับการที่ขอโทษนี่ล่ะ ว่าจังใดก็ต้องขอโทษไว้ก่อนล่ะบ่ว่าเพราะว่าบ่รู้ว่าสิเข้าสิหลุดเนาะเอาตามของผู้เพิ่นเข้าบาดนี่ ของผู้บ่เข้าก็ท่าเลี้ยวเบิ่งเด้อนี่แหละเพิ่นว่างวดที่เห็นไม่เข้างวดที่เข้าไม่เห็นเด้อนี่ ผู้ลางคนบ่ได้เบิ่งเด้อเพราะว่างวดบางหันของเพิ่นบ่เข้า ของดารามาดามแตกบนลางเลขมีที่มาแตกบนลางซะแล้ว เจตามของผู้ใดฝ่าวบอกมาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะก่อนสิไปเบิ่งเลขเด่นประจำวัน แล้วก็กอบของดารามาดาม มาเบิ่งของซองสุวรรณก่อนเตรียมตัวแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยหมดคักหมดเนี่ยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่พ่อแม่พี่น้องแล้วมาดามก็สิได้กินข้าวกับแกงหน่อไม้ละมื้อนี้ เพราะว่าจังบ่ได้ซื้อเด้หน่อไม้ หน่อไม้บ่ได้ซื้อเอาข้างหัวข้างห้าวนี่ละเฮา ช่วงนี้หนาหน่อไม้ป่าก็บ่ได้ไปหาแล้วค่ายากเทิงไข่ ทั้งไข่ทั้งหนาวอยู่ ขึ้นห่มผ้าสามชั้นก็บ่อุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้กอดบ่บัดนี้ล่ะ <laughs> เว้าไปยังมีการยิ้มการหัวอยู่บ่เจ้าเชาเว้าเรื่องตัวเลขที่ยับมาพ่อตาแม่ยายลุงป้าน้าอา ยับมาใกล้ๆมาดามเพื่อจะได้อบอุ่นแหน่จักหน่อยคันผู้ใดสิไปกับซองสุวรรณ เพราะว่าของซองสุวรรณเข้าไปสามสามแบบไม่ต้องกลับใครเป็นแฟนคลับจับตามอง ศูนย์เพิ่นก็มีแต่ว่าบ่ได้เอามากับสามสามพ่อแม่พี่น้องค่ะจับสามศูนย์เพิ่นก็จับให้เนาะแล้วก็สามศูนย์โอ้ศูนย์สามสามก็มาตามเป้าหมาย คือว่าแตกสามตัวซะเนาะซองสุวรรณจังซะแล้วได้สองก็อยากได้สามเนาะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่สิบสามพรุ่งนี้นะคะลงให้ก่อนหนึ่งวัน ตัววิ่งตัวรูดสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่ศูนย์สี่สองหกศูนย์หกสองเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหางสี่หกศูนย์สี่หกสองสี่สี่หกเด้อค่ะ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่ศูนย์สี่เอ่อหกศูนย์นะคะเด้อสามตัวเน้นไปสองหางโอ้เน้นไปหางเดียวพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย สามตัวเน้นไปหนึ่งหางสี่หก ศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางซองกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องมีเข่าและหลุดเนาะงวดก่อนหน้านั้นเจ็ดเส้นดังเข่าคักคักพ่อแม่พี่น้องเนาะจำกันได้อยู่เนาะพ่อพ่อแม่พี่น้องว่าบ่จำกันได้อยู่เนาะค่ะว่าของผู้ใดเข่าแน่เดินแน่เนาะ อ่ะต่อไปเป็นของ เลขเด่นประจำวันอย่าเฝ้าหนีจากมาดามเด้อสีลงของมาดามให้อยู่เด้ ปัจจุบันได้เลขเด่นประจำวันแล้วไปออดหลอดเด้อบ่เบิ่งดอกของมาดามให้แล้วหลุดพะนะอย่าว่าเด้อบ่แน่เด้งวดนี้อาจจะมาเด้เนาะ อาเลขเด่นประจำวันหลักหน่วย อันสิว่าแม่นๆก็ว่าบ่ได้แล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่างวดวังหันบ่แม่น <laughs> งวดวังหันบ่แม่นบ่มาจักตัว สามตัวบ่มาจักตัวมาขี้ลายคักแท้คุณมาดาม เจ้าไปเอามาแต่ไสนี่ ก็เอาตัวเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องก็สูตรเก่าแต่เราบ่มา เราข้าไปเที่ยวทางใดบุนี่สงสัยเราสิไปปาร์ตี้ตะใดบุ เลขสี่เลขห้าเลขหกนี่จะไปปาร์ตี้โดนเลยเด้อมาเด้อบัดนี้ห้ากับหกเด้อ อ่ะวันนี้งวดนี้ให้มา เด่นประจำวันหลักหน่วย มีห้ามีหกมีเจ็ดสามตัวนี้จะมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวไหมบ่ว่าต้องเราได้บาทนี้สิว่าจะมาให้เห็นบ่บาทนี้เพราะว่าต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสามตัวบ่มาจักตัวเนาะ เว้าคักเนาะคุณมาดามเจ้า แต่สิว่าจังไดล่ะพ่อแม่พี่น้องอ้าวอย่าไปปาร์ตี้เด้อฟ้าวพากันมาคันสิกอดข้อกันมาก็กอดข้อกันมา มีห้ามีหกมีเจ็ดแคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตามเลขเด่นประจำวันเอามาเบิ่งของดารามาดามดูบัดนี้เข้าไปสามงวดคือมาดามเว้าให้ฟังแล้วพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งสรุปคันๆไปเลยเนาะแล้วก็สามตัวตรงๆแหมหาได้ที่ไหนเนาะ งวดสามตัวบ่มีผู้เห็นซะแล้ว เห็นแต่อันอัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาบวชแต่แตกสามตัวกันลังมาเบิ่งซะแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็กล้าตามซะแล้วเพิ่นเลยได้บนล่างงวดนี้ขาดกระจุยหลุดกระจายต้องกราบขอโทษขออภัย อัน สิแม่นความ เอฟ ซี คนนั้นเพิ่นว่าแต่ใดเนาะของมาดามกันเข้าแล้วหลุดดอกอย่าไปตามเพิ่นเด้อว่าติ เจ้าคือเว้าถืกแท้วันนี้เจ้าว่าสิมาวันนี้หลุดแล้วต้องเข้าแม่นบ่แม่นบ่ เอฟ ซี ค่ะหลุดแล้วต้องมาเด้เนาะแม่นบ่แม่นเด้ต้องมาเด้คุณมาดามเด้อมาเนี่ยอย่าอย่าไปลำลอยเด้ออย่าไปมาล่ำมาลอยเอามาเบิ่งของมาดาม ว่าให้ตัวใดตรงกันกับเลขเด่นประจำวันบ่ แล้วสิให้แคปหน้าจอเทิงของมาดามแล้วก็ของ อ่าซองสุวรรณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใดของไผสิไปของไผสิมาของไผสิเข้าของไผสิปัง ดารามาดามมีตัวใดแน่เอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไม่หวง บ่หวงแนวทางให้ไปเลยปล่อยตามเลย ว่าเข้าก็ดีใจนำคันบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะเพราะว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดปล่อยต่องวดเลยเพื่อว่า เอฟ ซี อยากได้เอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าเข้าสามงวดติด ถือว่าเจ๋งอยู่พ่อแม่พี่น้องถือว่าเจ๋งอยู่ ย่องเจ้าของจักหน่อยถือว่าใส่ได้เนาะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามมาดามให้ รูดลาวพัฒนา ในงวดวันที่ สิบสามเนาะค่ะเนาะวันศุกร์สิปิดท้ายสัปดาห์ด้วยสวยรู้ไหม วิ่งบนล่างรูดห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หางห้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ สองตัว เบิ้ลห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดสี่ตัวหางหนึ่งเอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องคันบ่เขาบ่ปังกะกราบขอโทษขออภัยเนาะ ห้าเจ็ดเจ็ดสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามสองตัว เน้นห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าเจ็ดสี่ สี่ตัวเน้นหมดเลยมีหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง แล้วมีตัวไหนที่ตรงกันมีหากับเจ็ดเนาะของมาดามเนาะ แต่ของซองสุวรรณมีหกเม็ดเดียว เพิ่นเอาสี่มาคือเก่าของมาดามก็มีติดสี่บาทจังใดบาทนี้สิเอาไปติดตัวใดแน่บาทนี้ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดารามาดามกราบขอบพระคุณหลายๆบ่สมเพิ่นเอิ้นดารามาดามคือเจ๋งแท้เจ้าพะนะ อันตอบทุกคำเอาโลดคอมเมนต์ภูมิใจหลายพ่อแม่พี่น้องเลขเข้าสามงวดติด จนไข่แตกรุ่นลาย แห้งไข่คักก็เก่ามื้อคืนบ่ตะเลขบ่เข้า <laughs> มาปัวแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาปัวเอามาดามแน่เด้ออ่ะขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คนที่ผู้ใดเบิ่งคลิปจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นสุขภาพกายสุขภาพใจแสกแข็งแรงนะคะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ